สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ร้อนแรงที่สุดแห่งปี 2021 กับเกม DST Demon's Secret Treasure สมบัติลับราชาปีศาจวันนี้เราอยู่ในระบบโหมดจอมมารหรือ PK แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงระบบนั้นกันครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน Pre-Register สามารถลงทะเบียนกันได้ที่ลิงก์คอมเมนต์ด้านล่างนี้ ทุกการลงทะเบียนจะได้สิทธิ์ลุ้นรับมือถือ Samsung Galaxy S21 Ultra 1 รางวัล และไอเทมสุด rare ทั้งนอกเกมและในเกมอีกเพียบ รีบๆ อย่ารอช้า ช้าอดไม่รู้ด้วยนะ ส่วนนี้ระบบโหมดจอมมารหรือ PK จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยฮะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าระบบ PK คืออะไร เราจะมาแนะนำง่ายๆ ให้เข้าใจกัน PK ย่อมาจาก Player Kill ซึ่งหมายถึงการฆ่าตัวละครภายในเกมนั่นเอง ซึ่งเกม MMO ส่วนใหญ่จะมีระบบนี้เป็นพื้นฐานแต่ทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ในส่วนของ DST จะมีระบบพิเศษที่มากกว่าเกมอื่นๆ อีก 4 โหมด โหมดสันติ เป็นโหมดที่เปิดไว้เพื่อแสดงถึงการพักรบ เป็นโหมดที่อ่อนหวานสรรสร้างสัมพันธไมตรี ไม่ทำร้ายผู้ใด แต่ก็สามารถถูกผู้อื่นทำร้ายได้ ระวังตัวกันด้วยนะนายท่าน โหมดที่ 2 โหมดสำนัก เป็นโหมดที่เปิดไว้เพื่อใช้ตีคนที่อยู่คนละสำนักกับเรา หรือคนที่ไม่มีสำนักอยู่ อยู่ต่างถิ่นก็ต้องมีไฟกันบ้างแล้วนะสำนักของข้าใครอย่าแตะ โหมดที่ 3 โหมดเทพมาร เป็นโหมดที่เปิดไว้ตีคนที่มีหัวแดงแบบอัตโนมัติ ส่วนคนหัวแดงคืออะไรนั้น รอติดตามช่วงต่อไป โหมดสุดท้าย โหมดฆาตกร เป็นโหมดที่โคตรจะ hardcore ตีทุกคนไม่สนหน้าอินหน้าพรหมกระหน่ำทิ่มแทงวิทยายุทธได้ไม่ยั้ง สยบทุกคนที่มาราวี ส่วนการฆ่าผู้เล่นอื่นอย่างเมามันจำต้องแลกมากับความชั่วที่เจ้าจะได้รับ โดยสีชื่อของท่านจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นเหลือง แดง ตามลำดับ อันมาจากแต้มความชั่วร้าย โดยหากแต้มความชั่วของผู้เล่นมีมากเกินกว่า 600 แต้ม จะมีสายฟ้าฟาดแบบนี้ ในทุกๆ 30 วินาที และที่สำคัญหากผู้เล่นหัวแดงตาย จะทำให้ค่าคงทนของชุดและอุปกรณ์ลดลงเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้เล่นต้องเสียทรัพยากรต่างๆ เพื่อมาซ่อมแซม และถ้าหากผู้เล่นอยากจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วล่ะก็ ผู้เล่นจะต้องเข้าไปในคุกเพื่อจองจำและสงบสติอารมณ์ จนกว่าค่าความชั่วจะถึงศูนย์ โดยใช้เวลาในการจองจำ 5 นาที เพื่อลดค่าความชั่ว 30 หน่วย ถึงจะเป็นคนเลว แต่ก็ขอเป็นคนเลวที่รักเธอ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับระบบจอมมารหรือ PK ในวันนี้ นี่เป็นอีกหนึ่งระบบที่เราภูมิใจนำเสนอ ส่วนคราวหน้าจะเป็นคลิปอะไร ต้องรอติดตามครับ หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ และกิจกรรมสุดพิเศษ อย่าลืมกดติดตามและกด See First บนเพจ GAMAX PLUS Demon's Secret Treasure กันด้วยนะครับ หากคุณดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ